ตามน้องแม่กันแล้วกัน วีรพงษ์วงศ์ศิลป์นะลูก ครับ
Official
ไหนไหนเปิดหน้าช่องพ่อหน่อย
Official วีรพงษ์วงศ์ศิลป์ Official นะครับ แล้วก็เป็นมือแรกที่พ่อเปิดนะครับ เปิดช่องใหม่เลยเด้ว้าวแบบโอ้ยฝากเนื้อฝากตัวกับพี่กับน้องอย่างอลังการ
ดีใจ
แล้วก็พูดถึงเรื่องคายอ้อพร้อม
นี่นะคะ
เราเนี่ยฝากด้วยนะครับ
เอามันคือบ่เห็น นี่นะคะ พิมพ์เข้าไปนะคะ วีรพงษ์วงศิลป์ Official นะคะ เป็นคลิปแรกพอลงไป 12 นาทีที่แล้ว
แมน
9 นาทีเลยเด้เดี๋ยวเนาะ
9 นาทีบ่ลูก
ครับ
ถ้ามีคนเบิ่งจะคนน่ะไปบุนี่อาจจะเบิ่งอยู่ดอกย้ำตัวเด้อ
<laughs> แล้วที่เขาไปติดตามให้ค่ะ
ครับเดี๋ยวมาเตือน
เนาะ
ไปซอยดันให้พ่อ
เปิดใหม่ๆนะนี่เพิ่งเปิดเลยกันเถอะไป
เดี๋ยวแคป
เฮ็ดบางแรกย่างหาผู้นั้นย่างหาผู้นี้อยู่
อันแล้วจำรหัสไอ้ข้าวเราบ่ได้
บอกพ่อหน่อยเด้อ พ่ออันมากมากเฮ็ดให้
เออ
เป็นมากเฮ็ดให้บัดนี้พ่อก็จะหาถามหมู่เจ้านะหมู่เจ้า อันบงจักมาได้ก็จะถามเด้อจะรำคาญเด้อ
บอจ้า
ซอยพ่อหน่อยเด้อ
บ่รำคาญดอก
ว่า พ่อของก็เริ่มเฮ็ดได้นี่
มื้อนี้ก็เว้ากับพี่แอดมินไปแนะนำเราไปหลายอยู่แล้วก็มาถามว่าทายจังใด
แม่น เพิ่นชมว่าเจ้าเก่งคักเลย
เพิ่นนั่นบ่เพิ่นแบบว่าเพิ่นจบมาเนาะเพิ่นจบสูงเพิ่นจบทางนี้เพิ่นก็ว่าโอ๊ยผมได้คิดหลายคิดสิตัดนั่นตัดนี่อุ้ยเลยบอกว่าเจ้าบ่ต้องคิดหยังหลายเจ้าถ่ายเร็วๆเจ้าก็ตัดลงไปเจ้าบ่ต้องตัดหยัง
แม่น แม่น
อุ้ยมีคนติดตามพ่อแล้วหนึ่งคน
เจ้าแปะแล้วก็
เย้
อ่า
ไอ้ตัง
ไปน้อยเนาะพี่ตัง
ตังศิลวิทย์
ไม่ใช่ไม่ใช่
พี่ตัง
ขนาดแค่
คนอื่น
เอาบ่แม่นบ่
ไม่ใช่
ใครชื่ออะไรก็อยากรู้จักแค่
อุ้ย
ผู้ใดเป็นติดตามคนแรกวะ
หมอลำมักจม
โอ้แสดงว่าเป็นแบบ
ฮะ
หมอลำมัก
ฟิล
อ๋อฟุกณัฐพล
จม อ๋อพี่ฟุกใช่ไหมครับ
ไป ฟุก
ฟุกที่อันมาสมัครปีนี้แม่นบ่
ฟุกณัฐพล
อ๋อพระเอกฟุกโอ้
อ๋อพระเอกฟุก
เยี่ยมมากฟุกเยี่ยมมาก
เรียบร้อยครับ ไป
นี่
ได้แล้วครับ
ถึงเวลาของเราไปติดตามพ่อเรา
ครับ ติดตามพ่อด้วยนะ
ติดตามแล้วหมุนขึ้นไหม
ต้องติดตามนะ
นี่สองคลิปแล้ว
ปียุฮะ
เป้านะตั้งเป้าไว้อยากได้มือละ10คลิปแต่ว่าซ้อมเต้นโอ้ย
ผู้ติดตามสาม
กสิบางได้หรอกเพราะ
ผู้ติดตามพ่อสามคนแล้ว
มันยังบ่ทันได้ลงโตนะคะ
มันบ่ทันลงโต
สามคนแล้วไง
ถ้าลงโตแล้วรู้
อีก 2-3 วันเพิ่นกะ
อีหลี
บางแล้วก็ได้บางแล้ว
อ๋อขนาด
แล้วอัดแล้วเฝ้าอัด
ตีมือเนาะแบบแดนเซอร์
อุ้ยสามคนแล้วแรง
3 คน
แดนเซอร์แบบ
มาก
แล้ว3 คนแล้ว
เต้นแต่อันนี้แห้ง
เดี๋ยว
คนติดตามพ่อ3คนแล้ว
เดี๋ยวไปแชร์ลงกลุ่มภูไทยให้พ่อ
4 วัน
เสียหรือยังลูก
อัดเพลงแกะเพลงไปได้ 7
เดี๋ยวแชร์ไปกลุ่มแดนให้ด้วยครับ
อ๋อกลุ่มแดนเรานะ
เพลง สุดยอดแห้ง คอยติดตามนะคะเป็นกำลังใจกับพวกเราผู้ไทยแดนปีนี้
ครับ ครับเดี๋ยวขอให้ลูกๆช่วยพ่อด้วยนะ
อลังการแน่นอน
อ่า
ครับ ตอนนี้ยังงงอยู่งงบ่ทันรู้เรื่องนี้เลย
เป็นนัก
ก็ไม่ยังพ่อจะเราพ่อหนูบอก
เดี๋ยวจะอัดคลิปไว้แล้วก็จะมาหาลูกให้ลูกแนะนำว่าทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้
แล้วพ่อโหลดแอปที่เตยบอกเราแมนบอโหลด
โหลดแล้วโหลด
แมน
แล้วเราว่าไป
แล้ว My P
จะไปสอนใส่ฟอนต์แล้วก็ตัดต่อแบบรูปที่มันมีมิติอย่างเพิ่มขึ้น
เนาะ
ชั่วโมงแป๊บเดียวเนาะถ้าพ่อขยันถ่ายเนาะแป๊บเดียว
อุ้ย
เปิดรายได้ได้เลย
พ่อแบบว่าอยู่บ้านพ่อว่างช่วงเวลาพ่อว่างพ่อสิย่างไทยพ่อได้หลายคลิป
ได้เลยได้เลย
ได้หลายคลิปแค่คออย่างเดียวพ่ออย่าติดเพลง พวกเพลงอีหยังก็ตามเพราะเขาป้องกันลิขสิทธิ์ไว้เขาก็ถ่ายแบบจังแต่บ่มีเพลงบ่มีหยังเขาก็ถ่ายเลย
อ่า แมนแมน ก่อนลำพ่อจะมีปัญหาเนาะ
แมนเวลาพ่อไปพ่อเด็กน้อยพ่อไผพ่อสนใจไผพ่อก็ถามสารทุกข์สุขดิบเขาแนะนำไปจังซั่นสิหรือว่าบางทีพ่อไปเซ็นสัญญา
อืม
พ่อก็ถ่ายลงโปรโมทได้
ถ่าย
แม่น
เดินทางไปเซ็นสัญญาถึงที่เซ็นสัญญาก็ถ่ายอีกเนาะได้สองคลิปแล้ว
เลย ถ่ายชีวิตประจำวันพ่อก็ได้
ตื่นถ่าย
เพิ่นอยากเบิ่ง อีหลี มันหมายความว่าในคลิปเตยมีถามว่าถ่ายพ่อเยอะๆนะเพราะว่าตอนนี้พ่อเป็นดาราช่องเตยๆแล้ว
โอ้ยบอกที่ดีใจแต่ว่า
เอาอีหลีเพิ่นบอกให้ถ่ายพ่อหลายๆเพิ่นก็อยากติดตามว่าพ่อเฮ็ดหยังอยู่ใช้ชีวิตแบบใดอีหยังจังซี้
ไปหยังแน่มือนี้แต่ละมือเนาะ
ไปหยังแน่แม่น
แม่นครับ
แสดงว่าเขาไปหยังก็ต้องทายเขาลงให้คนเห็น
ไปทำสัญญา
ถ่ายให้เห็น
ว่าไปทำสัญญาไปซื้อของซื้อหยังเสีย
ไปเดิน พรมแดงอะไรครับ
ไปเดินพรมลงพรมแดงอะไรต่างๆก็ถ่ายลง
ถ่ายเลยเจอดาราก็ถ่ายเลย
อันพ่อเอาบอสโจเลยเราไปเสร็จเราก็หยิบโทรศัพท์ถ่ายอย่างเดียวพ่อเอาแบบนั้นเลย
แมน เพิ่นก็มีแอดมินเพิ่นไปนำเนาะผู้จัดการเพิ่นน่ะเพิ่นอัดลงอัดลง
เพิ่ นบ่มี เพิ่นบ่มีพ่อก็ใส่ไม้เซลฟี่พ่อไปเลย
ไปเล่นบ่
ใส่ไปเลย
จับ เดียวเดียวไปเลย
ลางเทื่อเราบ่มีคนถ่ายแล้วก็จับถ่ายเอง
ฉันว่านะช่องพ่อแป๊บเดียวโต
แม่นเพราะคนสิติดตามพ่อ
ใช่
พ่อแป๊บเดียวโตแน่
เร็ว
จริง
สาธุสาธุสาธุเนาะ
จริงพ่อ
สาธุสาธุ
เรา
ดูจาก
ก็จะได้
รูปโปรไฟล์แล้วจริงๆ
เราก็จะได้แบบว่าวงเฮาก็สิได้แบบมีคนรู้จักมีแฟนคลับเข้ามาหลายๆบ่แม่นว่า
จริงช่องพ่อแน่ช่องพ่อโตไวอ่ะ
มีแต่กลุ่มนี้ก็สิเปิดกว้างไปอีก
อืม แต่ตอนเช้าค่อยแชร์คนค่อยเห็นเนาะ
เพราะว่าอะไรหมอ
เนาะ ตอนนี้มันดึกแล้ว5 ทุ่มแล้ว
เว้า
ใช่ครับ
อืม
ถึงเนาะแบบว่าแขนงของหมอลำอะพ่อก็คือแตกต่างจากหลายๆวงเป็นทำนองที่แบบแทบสิบ่
<coughs>
เป็นเอกลักษณ์เนาะ
มีไผเป็นเอกลักษณ์
เวลาเขาไล่อ่ะต่อนี่เขาสามารถฝากอันนี้เขาได้บ่
ได
หรือมัน้ผิด
ได้ ได้เลย
ฝากได้ค่ะพ่อก็ถ้าพ่อมีสองเครื่อง
เหรอ วีรพงษ์วงศิลป์
ถ้ามีพ่อสองเครื่องพ่อเปิดหน้านี้เขาดู
ใช่
เออเออเออ
ได้เลย
ใช่แต่ว่าถ้าพ่อบ่มีสองเครื่องพ่อก็บอกปากเปล่าได้ไปแบบว่า
เออ
บอกชื่อเขาเลย
บอกว่าไปติดตามพ่อในแอปแดงครับจากสีหูอยู่
ว่าแอปแดงมันวะ
ใช่ครับ
แมนแอปแดง
ว่า YouTube ไม่ได้
ยอทอก็ได้ยอทอ
แมน แบบว่าคำย่อ
ยอยท
ใช่ครับ
หรือว่า
ยท
พูดย่อเอา
YT นี่ช่อง
ยท
YT
YouTube
ยท YT
แมน YT
ใช่ ช่องพี่เตยก็โตไวนะทำก่อนจะมาแค่ไม่กี่วันเองเนาะ
YouTube ทำใช่เตยเฮ็
แล้วลูก
พันแล้วคนติดตาม
ดก่อนเตยเฮ็ดเตยเปิดว่างอ่ะต้นเดือนประมาณวันที่5วันที่10นี่ล่ะแต่ว่าเตยบ่ได้อัพคลิปตลอดเด้เตยมาอัพคลิปมือเตยเดินทางมาหาพ่อ
อืม
แล้วก็มาถ่ายนี่ล่ะแล้วก็มาถ่ายวิวของพ่อที่พ่อแจกของโฮมมือนั่นน่ะปังเลย
อื ม
ตุ้มเลยคนขอมา
อืม
กี่วิวแล้ว
ติดตาม ของพ่อคนดู24,000แล้วคลิปแจกผ้าห่มที่พูดถึงน้องอุ๋งอิง
อืม
มือนั้น24,000พ่อ
โอ้ดีว่ะ
ก็คนเบิ่งพ่อบักหลายเด้24,000คันเก็บบัตรพ่อได้หลายแล้วเด้
ก็ถือว่าเยอะเนาะ
<laughs>
<laughs>
คันเก็บบัตรพ่อได้หลายแล้วเด้
แมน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 
เดี๋ยวพ่อ
สองมือกับเต็มหน้าเวที
พี่เตย
เอ้
เนาะ
พี่เตย
อ่ะ
หลัง24อ่ะสัก25 26เราค่อยไลฟ์สด
เอาแมนเพราะว่ามันว่างว่าง
ไลฟ์สดพอเราว่าง
เออเนาะ
เราก็ไลฟ์สดส่วนพ่อ
เดี๋ยวหนูจะเดินไปหาพ่อ
อันนี้ก็ไลฟ์สดก็ได้ใช่ไหม
ได้ครับ
ไลฟ์สดได้เดี๋ยว
ยูทูบ
พ่อน่าจะประมาณ
มานั่งไลฟ์สดกับพ่อมาเว้านี่แหละนะคะ
ถ้าผู้ติดตามครบ 50 คนเนาะ ก็ไลฟ์สดได้
50ขึ้นไปใช่ไหม
ใช่ครับ แต่มันเหมือนจะ
ขอเร็วๆเลยนะครับขอติดตามพ่อวีด้วยนะครับ ด่วนๆเลยนะครับ อยากไล่สดเลยนะ
<chuckles> อยากไลฟ์สดแล้ว
ไลฟ์สดคนมันสิเบิ่งหลายแล้วบางเทื่อมันก็มีแบบไปต่างประเทศหยังจั่งซี้นะมันสิดีดดีดดีดยิ่งถ้าเป็นช่องที่เปิดใหม่บางทีถ้าแบบติดไวรัลแล้วอะมันกระแสมันติดแล้วแม่นบ่มันก็สิดัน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 ครับอย่างของเตยอะพอเตยคลิปหนึ่งเตยติดบ่มันดันดันสู่คลิปเลยพ่อคลิปพ่อช่วยดันคลิปเตยทุกคลิปเลย
อืมอืม อืม อืม
ดัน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 ทรง ก็เลยบอกว่าเขาอันพวก FC เลยบอกว่าพ่อเป็นดาราช่องเตยยัง เขาบอกว่าเขาทายพ่อหลายๆเด้อทายพ่อหลายๆเด้อ แล้วก็บอกว่าก็แม่นละตื่นเช้ามาก็พ่อเล่าถ้าหยิบกล้องท่านก็ได้ถ่ายเล่า
ซื้อมาก็กวดอะนะอันหัด
พอ ตื่นอยู่แล้ว
ตื่นมาก็
ว่าอัน
มีเมื่อเช้าเนี่ยพอตื่นสายไหม
กวาด กวาดบ้านกวาดหยัง
บ่รู้จะไปนอนตื่นสาย2 โมงเอา
เอาเว้าแล้วแต่สั่งมาสั่งน้ำหนักไปนี่
พาด2 โมงบ่ที
เออ
สั่งแล้ว
เดี๋ยวลดลงไป
แตะกอนนั่นน้ำหนักก็จะอยู่ที่88กว่า
อ่า
พ่อก็บ่ได้สั่งแตะดุนเติมเนาะมันนี้พ่อเลยมาสั่งเมื่อเช้านี่ สั่งเมื่อเช้านี่ ได้83ไหมลูก
โอ้
อ่า
มันคือลดหลายแท้
83.7
88เหลือ83ไปจะลด5โลเกือบ 5โล
หา แม่นบ่หาโล
88มันเหลือ83ก็ออกไป5โล
แม่นแม่น5
5 กิโลลูกเนาะ
5กิโลป้าดพ่อ
กิโล
เอาแตะกอนท้องพ่อผีได้ลูก
เห็นไหม
เอาตรงๆเนาะอ้วนอีหลีอ้วนบักคักเลยอะ
แม่นครับแต่ก่อน <chuckles>
ตอนไปถ่ายหนังก็อ้วนเนาะ
แม่นค่ะ
ตอนนี้
อ้วนบักคักเลยตอนถ่ายหนังอะ
พ่อวี
พอดูไลฟ์สดหนู
ทำ challenge กับแดนเซอร์ในวงว่า จะแข่งกันลดน้ำหนักอันนี้
ตอนนี้ใช่ไหม
เออ
ก็เลยเตยได้ถามพ่อนะคะว่าพ่อน้ำหนักลดไป
ที่ช่องหนูไลฟ์ช่องหนูนั่นแหละ
ตอนนี้เหลือ
คนดูจะดูจำนวน
83จาก 88
ไล่นานหรือยังเนี่ย
ไม่นานหนูก็ไลฟ์ทุกวันแต่ช่วงนี้ไม่ได้ไลฟ์เปลี่ยนช่องไงพ่อ
โอ
ถ้าเกิด้ไลฟ์ได้คนมันจะแบบดูเยอะ
การไลฟ์สดมันเป็นการเปิด
คนดูเป็นพันแบบ กรี๊ดแตกเลย
มันเป็นการ
มันเยอะมาก
เอาบ่
เปิดค่ามองเห็น เปิดมุมมองให้คนเบิ่งเฮาสินะคะพ่อ ถ้ามันไลฟ์สดได้พวกหนูก็ไลฟ์ไลฟ์เว้าเล่นเว้าหัวกับ FC ไป
2-3 ชั่วโมงเนาะนั่งไลฟ์ไปเนาะ
ถ้าแบบลางเทื่อพวกหนูก็ร้องเพลงเสียงลงเสียงไหลก็ร้องเพิ่นก็มาฟังได้พอ
บ่
แล้วเขาก็บอกว่าขึ้นเลขบัญชีหน่อยเร็วขึ้นเลขบัญชีหน่อยเดี๋ยวให้คะแนนอะไรอย่างเงี้ย
พัฒนาอีกนะเพิ่นก็ว่าตั้งใจเอาเด้อสู้เอาจังซี้
ตอนไลฟ์สดใช่ไหม
ใช่
บางเทื่อเพิ่นก็ขอเลขบัญชีเรากดเงินหาเลยจังซี้พ่อๆแม่ๆเลานี่
แต่แบบพวกแม่แม่ FC เขาแบบ น่ารัก
ส่วนมากก็คนอยู่ต่างชาติเนาะดูเนาะ
แม่น
เพราะว่ามันคนละยามเด้ ยามคืนก็จะเบิ่งยามคืน
แม่นครับ
เพราะเพิ่นสิมาเบิ่งย้อนหลังนำแหน่หรือว่าเอาช่วงเราไลฟ์สดถ้ามื้อคืนก็เป็นช่วงเพิ่นยามมื้อเช้าเพิ่นจั่งซี้นะ
แม่น
โอเคค่ะ ฝากอันนี้ก็คือฝากช่องคุณพ่อนะคะ
โดยตรง
ครับ
ฝากไปติดตามให้คุณพ่อข่าวดีแล้วนี่วีรพงษ์วงศิลป์นะคะ
เลย
Official ไปตามหลายๆเด้อ
วีรพงษ์วงศิลป์ Official นะครับ
แล้วก็อย่าลืมติดตามแฟนเพจนะคะภูไทยแดนนะคะแล้วก็สิมีศิลปินภูไทยนะคะเพจหลักๆนะคะ แล้วอีกเพจหนึ่งเพจหลักของพ่อกับมี่
แมน
ยุของพ่อกับวีรพงษ์คือกันเพจไปตามนะคะ
แมนวีรพงษ์เพื่อนครับ
ช่องทางการติดตามของพ่อวีนะคะเป็นกำลังใจให้พ่อว่าปีนี้อีพ่อตั้งใจแห้งลงทุนแห้ง
แมนครับ
แล้วก็ลูกบ่ลงทุนอย่างไรเบิ่งขนาดไปจ้างผู้เซ็ต เดียวกับระเบียบ เพื่อที่จะ up skill ของ
หลายครูมาก
ศักยภาพของแดนซ์นะคะ ให้มันแบบว่าจึงๆใส่คำว่าจึงไปเลย
จึงจึง
จึงๆปังๆไปเลย
หมาก็กวนเนาะ
เฮ้ยเมืองหมากับหมากับเล่น
หมากับกวนหมาหน่อย
ลูกเต้ากะลาย
เมืองหมาอ้อมแอวกัน
มันหยอกกัน
ขอบคุณคุณพ่อนะครับ
หยอกกันเอาลุงหน่อยนี่
ขอบคุณครั
ขอบคุณพ่อนะคะ
บ
เดี๋ยวฝากช่องคุณพ่อัค่ะขอบคุณค่ะ
คร บครับได้ครับ
ปิดให้หน่อย